มาเชเตนะครับพี่น้องโบวีอีเนฟอีเนฟ กูค่าพี่น้องกูค่าเล่มนี้เฮ็ดปอก พี วี ซี เพิ่มนะครับเนาะสวยๆนะครับเล่มนี้คัดขาวลายเส้นเนาะ มาเชเตอันนี้ก็รอเฮ็ดปอกนะครับ รอถ้าตัวรัดเข็มขัดอยู่ครับพี่น้อง ถ้ารอตัวรัดเข็มขัดตัวรัดเข็มขัดสร้างแล้วเดี๋ยว ว่าสิมามือนี้หรือมืออื่นเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็แพ็ค <coughs> งานส่งมือนี้ครับรอบวันอาทิตย์ ขึ้นไปส่งเองไปรษณีย์ทาร์ตพี่น้องนี่ครับ มาเชเตโบวี เมื่อวานนี้บริส่งนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้บริส่งก็เลยได้ส่งมือนี้ครับ กำลังแพ็ค ผู้จัดการเพื่อเก็บรายละเอียดด้ามนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องให้งานมันออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงมือลูกค้า ก็ กำลังห่อใส่กล่องบางส่วนก็ห่อแล้วเนาะ <coughs> ผู้จัดการเก็บรายละเอียดด้ามแบบนี้แหละครับเพื่อนกิซีเก็บดูงานก่อนส่งแบบนี้ตลอดครับพี่น้อง เก็บซอยกันนะครับเนาะ งานส่งวันอาทิตย์ผมเสียน ขึ้นไปส่งอยู่ไปรษณีย์เองพี่น้องนี่ครับ เมื่อวานนี้บริส่งนะครับเนาะนัดลูกค้าเลื่อนเป็นมือนี้พี่น้องกำลังเก็บรายละเอียดลูกค้าก็สั่งปอก พี วี ซี เพิ่มกระไหลแต่ว่าตัวละเข็มขัดกับตาไก่หมดพี่น้องเฮ็ดปอกยังหมดได้นะครับผมสร้างอยู่บัดนี้ที่สร้างที่ที่ครับบัดนี้ลูกค้าสร้างเขามาหลายนะครับพี่น้อง กับคุณภาพกับความงามมาพร้อมกันพี่น้องรับประกันความคมนะครับไปใช้งานได้เลยพี่น้องเอ้ยมีดพร้อมใช้งาน ใช้จนกว่าสิบเกิดอาการบ่เข้าจังรับจังฝนนะครับพี่น้องเนาะเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปให้ครับ รับมีช่างแจ้งรับประกันหนึ่งเดือนทุกเล่ม เมื่อโตมีดแล้วครับรับประกันถ้าชำรุดก็คือส่งกลับมาลูกค้าส่งมาเองผมซ่อมให้ฟรีส่งกลับให้ฟรีนะครับพี่น้อง ครับ เตรียมสีแพ็คเข้ากล่องครับช่างแจ๊คนครพนมครับ